สวัสดีเจ้าชายและแม่มดทุกๆท่าน วันนี้ Blind Channel ขอเสนอ Release That Witch ปล่อยแม่มดคนนั้นซะ บทที่ หนึ่งร้อยสิบสาม เตือน นับตั้งแต่พ้นเดือนแห่งปีศาจเป็นต้นมาดินแดนตะวันตกมีฝนตกเพียงสองครั้ง เท่านั้นนอกนั้นก็เป็นแสงแดดสดใสคล้ายกับธรรมชาติกำลังชดเชยสิ่งที่ติดค้างไว้ ตลอดช่วงฤดูหนาวกลิ่นอับในห้องทำงานจางหายไปอากาศกลับมาสะอาดสดชื่นอีก ครั้งหากเปิดหน้าต่างออกไปจะได้กลิ่นหอมอาอื่นๆที่พัดมาจากสวนดอกไม้เป็นระยะ ฮ่าฮ่า ตอนนี้ถนนที่เชื่อมระหว่างเมืองชายแดนกับป้อมปราการลองซองกลับมาใช้งาน ได้เป็นปกติแล้วโรแลนด์เองก็เริ่มจับตาดูความเคลื่อนไหวของป้อมแล้วเหมือนกัน หากเป็นปีก่ออื่นๆที่ผ่านมาทันทีที่ถนนกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ก็จะมีพ่อค้า เดินทางมาขายสินค้าอุปโภคบริโภคที่เมืองชายแดนอย่างรวดเร็วทว่าตอนนี้เขาไม่ยัก เห็นพ่อค้าจากป้อมปราการลองซองสักคนเขาให้ไลนิ่งบินสังเกตการทุกวันวันละ สองครั้งเผื่อว่าศัตรูยกทัพมาตีเมืองชายแดนเมื่อไรจะได้เตรียมรับมือได้ทัน ตลอดหนึ่งสัปดาห์มานี้กองทัพที่หนึ่งเข้าสู่ขั้นตอนการฝึกใหญ่แล้วเนื้อหาการ ฝึกมีทั้งการรับมือศัตรูที่แนวป้องกันและการทำสงครามนอกเมืองอย่างแรกต้อง อาศัยไลนิ่งรายงานระยะห่างของศัตรูจากบนท้องฟ้า จากนั้นกองปันและกองปัน ใหญ่จึงจะยิงตามคำสั่ง ข้อนี้ไม่มีอะไรยากไม่ว่าจะเป็นการออกคำสั่งหรือการปฏิบัติตามคำสั่งก็มีการ ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเช่นว่าหากศัตรูเข้ามาในระยะ แปดร้อย เมตรหรือ ห้าร้อย เมตร ให้ใช้กระสันลึกตัน สามร้อย เมตรใช้กระสันลึกแตก ห้าสิบ เมตรใช้เป็นหัวหน้ากลุ่มแต่ละกลุ่มจะดูธงที่ไลนิ่งชูจากนั้นจึงจะบอกสมาชิกในกลุ่มว่าจะโจมตีศัตรูด้วยวิธีใด หัวใจสำคัญอยู่ที่การไล่โจมตีที่นอกเมืองมากกว่าโรแลนด์วางแผนไว้แล้ว หลังจากฝ่ายตรงข้ามถูกจู่โจมจนแตกกระเจิงพวกเขาก็จะถอนทัพกลับป้อมไปโดยใช้ เวลาเดินทางสามวันเหมือนตอนยกทัพมาต่อให้ทิ้งพวกทหารชาวบ้านกับทหาร รับจ้างไว้แล้วขี่ม้ากลับอย่างน้อยๆก็ต้องใช้เวลาสองวันอยู่ดี ดังนั้นพวกเขาจะต้องตั้งค่ายกลางป่าแน่นอนและนี่ก็คือโอกาสทองที่กองทัพที่ หนึ่งของเขาจะได้ไล่โจมตีต่องานนี้ไลนิ่งรับหน้าที่เป็นผู้สังเกตการตลอดเส้นทาง โดยกองทัพที่หนึ่งจะแอบสะกดรอยตามอยู่ในเขตปลอดภัยและลับตาคน ส่วนปันใหญ่และกระสุนจะถูกขนส่งโดยลิตเติ้ลทาวน์ ในขณะที่ศัตรูกำลังตั้ง กระโจมค้างคืนนั้นนอกองทัพของเขาจะเข้าล้อมไว้ก่อนจากนั้นจึงรอจนถึงรุ่งสางค่อยตี ขนาบ บทขยี้ฝ่ายตรงข้ามให้แหลกลาน แผนนี้ดูไม่ซับซ้อนกัดจริงแต่ในยุคที่ยังไม่มีวิทยุสื่อสารใช้แบบนี้การแบ่งกองทัพ ออกเป็นสองกองแล้วบุกโจมตีศัตรูพร้อมกันแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้น โรแลนด์จึงต้องแก้ปัญหาเรื่องการส่งข่าวโดยอาศัยความช่วยเหลือจากแม่มดแทน แต่ ว่าสุดท้ายแล้วผลจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นเขาเองก็สุดจะคาดเดาเหมือนกัน ปัญหาใหญ่อีกข้อก็คือปริมาณดินปันที่สำรองไว้ตอนนี้เหลือไม่มากแล้ว ดังนั้นใน การฝึกใหญ่จึงไม่มีการยิงกระสุนจริงการฝึกหลักๆมุ่งเน้นไปที่การประสานงาน ระหว่างกองปันและกองปันใหญ่ตลอดจนการร่วมมือกันระหว่างกองทัพที่หนังกับ เหล่าแม่มดมากกว่า เขาส่งคนไปที่สันเขาฟอลเลนดรากอนและเมืองเรดวอเตอร์ซึ่งอยู่ไกลออกไป แล้วก็ได้แต่หวังว่าจะได้ดินประสิวจากที่นั่นมาเพิ่มบ้างเพราะหากดินปันไม่พอใช้ล่ะ ก็กองทัพของเขาคงยิงปันได้ไม่กี่นัดก็ต้องหันไปใช้ปันต่างทวนแทน โรแลนด์เขียนแผนจัดซื้อครั้งใหม่ลงบนกระดาษในในนี้เป็นรายการสินค้าต่าง ฮ่าฮ่า อย่างดินประสิวเสบียงและเมล็ดดันพืชเขาจะให้บารอฟส่งลูกศิษย์ไปลองเสี่ยงดวง ที่เมืองหลวงดูที่นั่นมีสินค้ามากมายหลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งดินประสิว ทุกๆฤดูร้อนโรงผลิตดนประสิวในเมืองหลวงจะทำงานกันอย่างหนักเนื่องจาก เมืองหลวงเต็มไปด้วยเหล่าขุนนางและเศรษฐีพ่อค้าแค่อากาศเริ่มร้อนขึ้นมา ปริมาณการใช้ดินประสิวก็จะสูงขึ้นจนน่าตกใจเขาอยากได้ผู้ผลิตที่สามารถ จัดหาวัตถุดิบสำหรับผลตดณปันให้แก่เมืองชายแดนได้อย่างสม่ำเสมอสักเจ้า ก่อนหน้านี้เขาส่งองครักษ์สองคนไปปฏิบัติการรับสมัครแม่มดและเฟ้นหา พันธุ์พืชแล้วคนแรกจะแต่งตัวเป็นนักเดินทางหรือพ่อค้าแล้วออกไปแพร่ข่าวตาม ถนนเส้นต่างๆตลอดจนร้านเหล้าและตลาดมืดว่าเมืองชายแดนรับสมัครแม่มด ซึ่ง แน่นอนว่าคนรับสมัครจะต้องไม่ใช่เจ้าชายลำดับที่สี่ทว่าเป็นสมาคมแม่มดซึ่งมี จุดมุ่งหมายในการตาหาภูเขาสักเพื่อให้แม่มดมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ส่วนคนที่สองจะมุ่งหน้าไปยังท่าเรือเคลียร์วอเตอร์เพื่อซื้อเมล็ดดันแปลกๆจากฟดีหรือหากระหว่างนั้นพบพืชเกษตรอื่นๆที่น่าสนใจก็ให้นำเมล็ดดัน กลับมาด้วย เขาเขียนใบสั่งซื้อเสร็จก็ยื่นให้บุ๊กเอาไปส่งให้บารอฟที่สำนักงานเมืองโรน รอจนบุ๊กรับคำสั่งออกไปแล้วก็บิดขี้เกียจก่อนจะขยับไปจิบน้า แต่เพิ่งเห็นว่าในแก้วไม่มีน้าแล้ว จังหวะที่เขากำลังจะลุกขึ้นไปหยิบกานั้นในติงเกลก็เดินถือกามาที่โต๊ะเขาแล้ว รินน้าให้เขาด้วยรอยยิ้มเสร็จแล้วจึงเดินถือกากลับไป โรแลนด์จิบน้าช้าๆพยายามคิดอย่างไรก็ไม่ได้คำตอบระยะนี้ในติงเกลดูแปลก ไปมากนอกจากจะชอบส่งยิ้มให้เขาแล้วยังชอบเสนอตัวมารินนาให้เขาอีกหรือว่า เธออยากให้เขาขึ้นเงินเดือนให้เมื่อก่อนนี้เห็นเอาแต่นั่งโซฟากอดชามปลาแห้งเคี้ยว หยับหยับตลอดบ่ายแท้ ฮ่าฮ่า โรแลนด์เคยถามสาเหตุไปแล้วแต่อีกฝ่ายไม่ยอมตอบอะไรเอาแต่ยิ้มอย่างเดียว เขาเลยปล่อยเลยตามเลย หรือว่ากาดเกลจะทำให้คนอารมณ์ดีได้จริงๆอย่างนั้นเดียวเขาทำไพ่ โป๊กเกอร์กับไพ่นกกระจอกด้วยดีกว่า เสร็จแล้วก็จะเปิดคาสิโนสักแห่งไว้รอรับเงินที่จะไหลมาเทมา เดียวก่อนโรแลนด์สายย่อหน้าสลัดความคิดฟุ้งซ่านทิ้งไปตอนนี้ยังไม่ใช้เวลาคิด เรื่องบันเทิงเขาต้องวางแผนขั้นต่อไปหลังจากยึดป้อมได้เสียก่อน ย้ายศูนย์บัญชาการไปที่ป้อมปราการลองซองดีไหมโรแลนด์คิดเรื่องนี้มานาน มากการย้ายฐานที่มั่นไปที่ที่เจริญกว่าเป็นเรื่องที่เย้ายวนใจไม่น้อยทั้งที่จริงๆแล้ว อาจไม่ใช้ทางเลือกที่ดีนัก ป้อมไม่เหมือนเมืองชายแดนนับตั้งแต่เริ่มสร้างมาจนถึงตอนนี้ก็มีประวัติศาสตร์
หาก
เป็นร้อยปีอิทธิพลภายในทับซ้อนขุนนางมากหน้าหลายตาที่ดินก็มีระบบแบ่งสรร ต่อให้เป็นผู้ปกครองป้อมก็ใช้ว่าจะสอดมือเข้าไปยุ่งได้ทุกพื้นที่หากจะเปลี่ยน ป้อมให้เป็นดินแดนของเขาจริงๆก็ต้องปฏิรูปกันครั้งใหญ่ไหนจะเรื่องความ หลากหลายของผู้คนอีกเขาจะรับรองความปลอดภัยของตัวเองได้อย่างไรเขาไม่ อยากเดินถนนอยู่ดีๆก็ถูกขุนนางหัวรุนแรงยิงธนูใส่หรอกนะ แต่ว่าเมืองชายแดนไม่ใช้แบบนั้นเขาเป็นใหญ่ในดินแดนแห่งนี้พื้นที่บริเวณ รอบๆก็กว้างขวางไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขยายอาณาเขตองค์ประกอบประชากรส่วน ใหญ่ก็ไม่ซับซ้อนเพราะมีแค่คนงานเหมืองกับนายพรานเท่านั้น ยิ่งเมื่อผ่านพ้นเดือนแห่งปีศาจมาได้อย่างสวยงาม ชื่อเสียงของเขาก็ยิ่งลือ กระฉ่อนในหมู่ชาวเมืองที่สำคัญคือกองทัพที่หนึ่งซึ่งก่อตั้งจากประชาชนล้วนๆได้ เผยแพร่มุงใหม่ๆเกี่ยวกับแม่มดจนชาวเมืองส่วนใหญ่เริ่มยอมรับแม่มดได้แล้ว หากเทียบกับป้อมปราการลองซองหรือเมืองอื่นๆที่ถูกศาสนจักรปลูกฝัง ความคิดมานานปีเมืองชายแดนแห่งนี้ย่อมเหมาะจะเป็นที่พักพิงของเหล่าแม่มด มากกว่า ดังนั้นโรแลนด์จึงตัดสินใจใช้เมืองชายแดนนี้เป็นฐานที่มั่นเหมือนเดิม ส่วนทางป้อมนั้นเขาอาจแต่งตั้งใครไปดูแลแทนได้ขอแค่เป็นคนที่สามารถ จัดหาแรงงานและเก็บภาษีให้เขาได้เรื่อยๆก็พอเพราะสิ่งที่เขาขาดูแคลนที่สุดตอนนี้ ก็คือคนกับเงิน แผนขั้นแรกของโรแลนด์คือใช้เงินของป้อมปราการลองซองจ้างคนของป้อม ปราการลองซองมาทำประโยชน์ให้เมืองชายแดนเงินที่ได้มาจากพวกขุนนางที่แพ้ สงครามพวกนี้จะกลับไปสู่มือประชาชนก่อนจากนั้นจึงจะถูกจ่ายให้ป้อมในรูปแบบ ของภาษี หลังจากป้อมส่งเงินให้เขาแล้วเขาจึงค่อยนำมาใช้จ่ายต่อไปนอกจากนี้เขายัง อาจออกนโยบายล่อใจบางอย่างเพื่อรั้งตัวแรงงานฝีมือดีให้อยู่กับเขาไปนานๆด้วย แต่ว่าแผนพวกนี้ยังเป็นเพียงโครงร่างเท่านั้น รายละเอียดอย่างเรื่องจะให้ใคร ดูแลป้อมแทนเขาหรือนโยบายเก็บภาษีอย่างเป็นรูปธรรมคงต้องว่ากันหลังสงคราม จบ ทันใดนั้นเงาสีเหลืองเงาหนังกระบินผ่านหน้าต่างมาหยุดที่หน้าโต๊ะเขาอย่างมั่นคง ไลนิ่งนั่นเอง เหนื่อยหน่อยนะดื่มน้ำเสียก่อนสิโรแลนด์ส่งแก้วให้เธอเธอรับไว้แต่ไม่ดื่ม แล้วชิงพูดขึ้นเสียงดังว่าฝ่าบาท พวกเขามาแล้วเพคะ บทที่หนึ่งร้อยสิบสี่ฟ้าร้อง เหล่าทหารพันธมิตรจากป้อมปราการลองซองอันยิ่งใหญ่กำลังมุ่งหน้ามิยายังเมือง ชายแดน ส่วนหน้าสุดของขบวนทัพคือกองอัศวินจากหกตระกูลแห่งป้อมปราการลองซอง ชุดเกราะและการแต่งตัวของอัศวินตระกูลต่างๆบ่งบอกถึงฐานะของแต่ละตระกูลที่ แตกต่างกัน แน่นอนว่าเหล่าอัศวินของดยุคไรอันย่อมโดดเด่นที่สุดม้าที่พวกเขาขี่เป็นม้าหาง สั้นจากเมืองหลวงซึ่งวิ่งได้ทนและมีรูปร่างใหญ่กว่าม้าทั่วไปมากบรรดาอัศวินที่นั่งบน หลังม้าก็ดูน่ายำเกรงไม่น้อยเกราะของพวกเขาปันผลงานจากโรงตีเหล็ก ค้อนและเขี้ยวมังกรซึ่งอยู่ภายในป้อมส่วนอกเปล่งประกายสีเงินมีลายสลัก รูปหัวสิงโตขนาดใหญ่หัวไหล่เป็นรูปหัวหมาป่าสองหัวกำลังอ้าปากคำรามผ้าคลุม ข้างหลังปักลวดลายประณีตงดงามช่วงเอวคาดผ้าไหมสีแดง อัศวินเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อประดับบารมีอย่างเดียวเท่านั้นทุกๆปีหลังจากเดือน แห่งปีศาจสิ้นสุดลงแล้วพวกเขายังต้องออกไปเก็บกวาดซากสัตว์อสูรที่กีดขวางทาง สัญจรด้วย ทุกคนผ่านประสบการณ์การต่อสู้มาอย่างโชกโชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ ต่อสู้แบบตัวต่อตัวพวกเขาไม่ได้ด้อยไปกว่ากองอัศวินในเมืองหลวงเลยเพียงแต่ จำนวนอาจเทียบกันไม่ได้เท่านั้น แต่แน่นอนว่าลำพังดยุคคนเดียวสามารถรวบรวมอัศวินฝีมือเยี่ยมได้ถึงหนึ่งร้อย ห้าสิบคนก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วดยุคไรอันมองนักรบฝีมือฉกาจเหล่านี้อย่างพึงพอใจแค่ได้พวกเขามาช่วยรบ ก็ ไม่มีใครในดินแดนตะวันตกต้านทานเขาได้แล้ว ส่วนกลางขบวนคือพวกทหารรับจ้างอาวุธและเกราะของพวกเขาคุณภาพต่ำกว่าของพวกอัศวินมากพวกเขาส่วนใหญ่สวมเกราะโซ่กับเกราะแผ่นเก่าๆไม่ครบชุด บ้างก็ไม่มีเกราะมือบ้างก็ไม่มีหมวกบางคนสวมแค่เกราะหนังราคาถูกด้วยซ้ำอาวุธก็ แตกต่างหลากหลายพวกเขาจับกลุ่มเดินอย่างไม่มีระเบียบพูดคุยสลับหัวเราะไป เรื่อยราวกับกำลังเดินชมนกชมไม้ในฤดูใบไม้ผลิไม่ใช้ไปรบทัพจับศึกกับใคร ส่วนหางขบวนคือประชาชนที่ถูกเกณฑ์มาพวกเขาเดินลากรถเข็นล้อเดียวที่ บรรทุกเสบียงและอุปกรณ์ตั้งกระโจมอย่างช้าๆอยู่หลังพวกทหารรับจ้างความเร็วที่ ต่างกันทำให้ส่วนหางของขบวนทัพขนาด หนึ่งพันห้าร้อย คนลากยาวไปไกลกองอัศวิน ที่อยู่หน้าสุดต้องคอยหยุดเป็นระยะเพื่อให้คนข้างหลังตามทัน ท่านดยุคเออตระกูลแอลลาเฟียกระตุ้นม้าเข้าไปหาดยุคอีกไม่ถึงครึ่งวัน พวกเราก็จะถึงเมืองชายแดนแล้วหากไม่มีอะไรผิดพลาด พวกเราจะถึงที่นั่นเวลาสุนัข สี่โมงเย็นถึงตอนนั้นนอท่านคิดว่าพวกเราควรพักผ่อนกันสักคืนแล้วค่อยโจมตีศัตรู ตอนเช้าหรือว่าควรบุกปราสาทผู้ปกครองทันทีดี นี่เจ้าคิดจะนอนกลางป่ากลางดงด้วยหรือดยุคหัวเราะข้าคิดว่าคืนนี้นะข้าต้อง ได้นอนบนเตียงใหญ่ในปราสาทแล้วไม่ใช้บนโคลนเลนเปียกๆแฉะๆพวกนั้น แต่ อย่างไรเสียพวกเราก็ต้องไว้หน้าเชื่อพระวงศ์บ้างประเดียวถึงเมืองชายแดนเมื่อไร ข้า จะส่งทูตไปเกลี้ยกล่อมเจ้าชายให้ยอมแพ้ก่อน เออตระกูลฮันนี่ซักเคิลซึ่งอยู่ไม่ห่างออกไปหันมาแสดงความเห็นพวกอัศวิน เดินทางมาหนึ่งวันเต็มๆเหนื่อยล้ากันทั้งคนทั้งม้าพวกเราเปิดศึกกับศัตรูทันที่จะดี หรือท่านอย่าลืมนะว่าเจ้าชายโรแลนด์ผ่านเดือนแห่งปีศาจมาได้ก็เพราะคนงาน เหมืองเหล่านั้นข้าว่าพวกเราระวังไว้หน่อยดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าคนอื่นน่าไม่รู้อะไรข้ายังพอเข้าใจ แต่เจ้าจะไม่รู้เชียวหรือว่าสัตว์อสูร เป็นเช่นไรสหายรักของข้าจริงอยู่ว่าพวกมันเคลื่อนไหวได้รวดเร็วและมีเรี่ยวแรง มหาศาลแต่พวกมันจะน่ากลัวก็ติอะเมื่ออยู่ในป่าเท่านั้นสัตว์อสูรที่อยู่หน้ากำแพงเมือง ก็คือเป้ายิงดีๆนี่เอง อย่างไรเสียพวกมันก็เป็นแค่สัตว์ป่า เออตระกูลแอลลาเฟียยักไหล่ว่าข้ากลับแปลกใจที่เจ้าชายสร้างกำแพงเมือง เสร็จไวขนาดนั้นนี่กว่าแต่ลำพังแค่กำแพงเมืองคงไม่สามารถต้านทานเหล่าอัศวิน ของพวกเราได้กระมังก็พวกเขาไม่ใช้สัตว์หน้าโง่พวกนั้นนี่ ถูกต้องนอกจากนี้ข้ายังได้รับข่าวจากทางเหนือด้วยดยุคไรอันพูดเนิบเนิบ เฮอร์มี่สอถูกสัตว์อสูรพันธุ์ผสมกลุ่มใหญ่โจมตีจนแทบเอาตัวไม่รอด สาเหตุมาจาก อะไรยังไม่มีใครรู้แต่ดูท่าแล้วปีนี้สัตว์อสูรจะพุ่งเป้าไปที่เมืองศักดิ์สิทธิ์เป็นหลัก ดินแดนตะวันตกเลยหลุดรอดมาได้ ในฐานะเจ้าของดินแดนตะวันตกสายตาของเขาไม่ได้หยุดอยู่ที่ดินแดนกันดาร ผืนนี้เท่านั้นเขาส่งสายสืบไปอยู่ตามเมืองต่างๆตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพื่อที่จะได้รู้ สถานการณ์ความเป็นไปในแต่ละเมืองอยู่เสมอ สำหรับเขาแล้วสงครามอนาถที่ดินแดนเหนือไม่ได้มีความสำคัญใดๆเลย เพราะเมื่อไม่กี่วันก่อนสายสืบจากเมืองสตีฟคลิปฟอร์เพิ่งส่งจดหมายมารายงานเขาว่า พระราชาทอฟิกกับราชินีเคลียร์วอเตอร์ทำสงครามกันอย่างดุเดือดที่เมืองอีเกิล ทั้งๆที่รายงานฉบับก่อนหน้านี้บอกว่ากองทัพของทอฟิกน่าจะไปถึงเมืองอีเกิลในอีก หนึ่งเดือนให้หลัง ในจดหมายไม่ได้บรรยายถึงสภาพสงครามเพียงแต่บรรยายว่าตอนที่ทอฟิกยก ทัพกลับจากเมืองสตีฟคลิปฟอร์นั้นกองทัพหลายพันคนของเขาเหลือคนอยู่ไม่กี่คน เท่านั้นทำให้เขาไม่สามารถปิดถนนเหมือนตอนขามาได้ นอกจากนี้ยังมีคนเห็นเมืองอีเกิลลุกเป็นไฟด้วยควันสีดำพวยพุ่งพุ่งจนแทบจะถึง ชั้นเมฆประชาชนที่อยู่เมืองข้างเคียงต่างเห็นปรากฏการณ์ประหลาดนี้ทั้งนั้น ไม่ต้องสงสัยเลยไม่ว่าราชินีเคลียร์วอเตอร์จะตายลงด้วยน้ำมือของทอฟิกหรือ ไม่สงครามครั้งนี้ก็ได้สร้างความเสียหายให้แก่พระราชาองค์ใหม่อย่างใหญ่หลวง พอ ดยุคไรอันเนตจดหมายลับฉบับนี้ก็ตื่นเต้นดีใจรีบส่งคนสนิทไปเมืองหลวงและดินแดน ตะวันออกเพื่อสืบสถานการณ์ของทอฟิกทันที่หากสงครามระหว่างเชื้อพระวงศ์พวก นี้จะช่วยโค่นอำนาจที่ยังไม่มั่นคงของพระราชาองค์ใหม่ได้เขาก็พร้อมจะเติมน้ำมีนลง กองไฟด้วยความยินดี นี่เป็นเวลาที่เหมาะจะตั้งตัวเป็นพระราชาที่สุดแล้วพวกทหารที่ดินแดนเหนือ ล้วนสังเวยชีวิตไว้ที่เมืองศักดิ์สิทธิ์ดินแดนใต้ก็เพิ่งผ่านสงครามครั้งใหญ่มา ต้องใช้ เวลารักษาบาดแผลอีกระยะใหญ่ยิ่งดินแดนตะวันออกกับเมืองหลวงยิ่งไม่ต้องพูดถึง ไม่มีทางฟั่นฟูกำลังคนได้ภายใน สองสาม ปีนี้แน่ ขอแค่เขาจัดคนไปยึดอาณาเขตทางเหนือได้เกรคาสเซิลก็จะถูกแบ่งออกเป็น สองส่วนถึงตอนนั้นนอเขาก็จะมีพื้นที่และจำนวนคนเทียบเท่ากับอาณาจักรอีเทอร์นอน วินเตอร์ซึ่งอยู่ทางเหนือสุดของทวีปมีแสนยานุภาพเทียบเท่ากับดินแดนตะวันออก และดินแดนใต้ของเกรคาสเซิลรวมกัน และเขาไรอันออสเมนิติก็จะเป็นปฐมกษัตริย์ของดินแดนแห่งนี้ พอคิดถึงตรงนี้ดยุคไรอันก็ผุดรอยยิ้มกระหยิ่มใจเขาตั้งใจว่าหลังจากเสร็จ สงครามวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะส่งตัวเจ้าชายกลับทันทีและหากโชคดีพอคนสนิทของ เขาก็อาจส่งข่าวดีมาให้เขาถึงปราสาทในอีกสามวันให้หลัง ตอนที่พระอาทิตย์ค่อยๆเคลื่อนต่าลงจนใกล้จะแตะเหลี่ยมเขาทำอาทิตย์ตะวันตก นั้นดยุคเริ่มเห็นเขาโครงปราสาทเมืองชายแดน ตลอดจนเงาคนที่เรียงแถวกันแน่น คันดะอยู่นอกเมือง ท่านพ่อท่านดยุคเลนแมดเดนผู้มีหน้าที่นำขบวนรีบย้อนกลับมารายงาน กลุ่มคนข้างหน้าน่าจะเป็นทหารของเจ้าชายพวกเขาถืออาวุธพร้อมทุกคนดูท่าทาง ไม่เป็นมิตรเท่าไรนัก เช่นนี้ก็ดีอย่างน้อยพวกเราก็ไม่ต้องเหนื่อยบุกไปถึงปราสาท เออตระกูล แอลลาเฟียหัวเราะไปบอกพวกอัศวินให้ลดความเร็วลง ตรงนี้ยังไกลจากระยะ โจมตี ทราบแล้วท่านพ่อเลนรับคำสั่งแล้วจากไป ดยุคไรอันยกกล้องส่องทางไกลมองกระบวนทัพของฝ่ายตรงข้ามภาพกอง ทหารที่เขาเห็นผ่านกล้องดูประหลาดมากพวกเขาถืออาวุธหน้าตาพิลึกยืนตั้งแถวชิด กันสองแถวอาวุธพวกนั้นน่าจะเป็นทวนไม่ใช้หรือแต่เขาไม่ยักเห็นคมทวนเลย ด้าม ทวนก็สั้นนิดเดียวแล้วไหนจะวิธีจัดแถวอีกยิ่งดูก็ยิ่งไม่สมเหตุสมผล แนวป้องกันบางๆแบบนี้พวกเขาบุกเข้าไปที่เดียวก็ ฝ่าได้แล้ว ดยุคชักจะงงขึ้นมาเสียแล้วต่อให้เจ้าชายขาดความรู้เรื่องสงครามอย่างไร แต่ ข้างกายเขาก็มีอัศวินกับองครักษ์ไม่ใช้หรือทุกคนคงไม่บ้าไปกับเขาหมดกระมัง หลังจากคิดอยู่สักครู่ยุก็ก็ตัดสินใจส่งทหารรับจ้างไปนำหัวขบวนส่วนกองอัศวินให้ หยุดรอรับคำสั่งที่พื้นที่เตรียมโจมตีรอดูว่าเจ้าชายคิดจะทำอะไรกันแน่ แต่แน่นอนว่าเรื่องส่งทูตไปเกลี้ยกล่อมเจ้าชายนั้นเขายังต้องยึดตามแผนเดิม แต่ยุคไรอันเรียกองครักษ์มาคนหนึ่งเจ้าไปทูลเจ้าชายว่าข้าไม่มีเจตนาจะทำอันตราย พระองค์เพียงแต่พระราชาทอฟิกทรงมีราชโองการมาข้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หากพระองค์วางอาวุธแล้วยอมจำนนพระองค์ก็จะไม่ได้รับอันตรายใดๆข้าจะส่ง พระองค์กลับเมืองหลวงอย่างสมฐานะเจ้าชาย การเคลื่อนย้ายทหารเป็นขั้นตอนที่กินเวลามากพวกอัศวินทยอยกันเข้าประจำที่แล้วแต่พวกทหารรับจ้างยังคงเดินไปที่หน้าขบวนอย่างเชื่องช้า ทันใดนั้นดยุคไรอันเห็นแสงไฟสีดวงจากฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้าม แสงไฟ กระพริบแล้วหายไปจากนั้นก็มีควันสีหม่นผุดขึ้นมาเขาขมวดคิ้วคิดว่าตัวเองตาฝาด ไปแต่ขณะที่กำลังจะยกกล้องส่องทางไกลขึ้นดูนั้นเขาก็ได้ยินดังเปรี้ยงประดุจฟ้าร้อง ดังลั่นหู